สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูชุมีเรื่องอะไรเอ่ยอ๋อตั้งแต่เป็นบ่าว โอ้โห เราไม่ค่อยเป็นนะคะ ตั้งแต่เป็นบ่าวอ้ายเดอเมาเดอสองเทื่อโอ้โหนะคะ สุดยอดสุดยอดตั้งแต่เป็นบ่าวนะคะ บอกว่าตั้งแต่เป็นบ่าวอ้ายเคยเมานะคะ เคยเมาเหล้าถึงสองเทื่อถึงสองเทื่อโอ้โห ภาษาอีสานนะคะ อะไรคุณชูจะพูดอะไร อ๋อ มาช่วยกันดัน มาช่วยกันแชร์บอสโจยมนินนะคะ บอสโจยมนิน ออกเพลงใหม่ล่าสุด ซิงเกิลใหม่ล่าสุด ฮักน้องได้สองเมา ฮักน้องได้สองเมา เมื่อเช้านี้ 9 โมงเช้า 1 ชั่วโมงผ่านไป เป็นสิ่งมหัศจรรย์เหลือเชื่อช่วยกันถล่มทลายแชร์กันนะคะ 1 ชั่วโมง 28 มาแรง และจะเหลือล่ะคะ จะไม่ติด 1 มาแรงในวันนี้ มาช่วยกันดันมาช่วยกันเชียร์นะคะ บอสของเราคือนะคะ บอสโจยมนินนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบอสโจด้วยนะคะ ในชื่อเพลงฮักน้องได้สองเมานะคะ 1 ชั่วโมงผ่านไปได้อันดับที่ 28 มาแรงนะคะ วันนี้ก็มาช่วยกันเชียร์ให้ได้ 1 มาแรงนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพ่อโจนะคะเขาเรียกว่านะคะ ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเชียร์กันหน่ำเต็มที่เลยนะคะเขายังบอกว่าคาถาอุ๋งอิ๋งอมเพียงอมเพียงนะคะ ลูกสาวที่น่ารักนะคะ ลูกสาวที่แสนสวยกำลังฮิตกำลังมาแรง เป็นกำลังแรงใจให้กับพ่อโจเต็มที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนไม่ว่าไลฟ์สดหรือ Facebook อะไรก็แล้วแต่นะคะ เชียร์พ่อโจเต็มที่ฮักน้องได้สองเหมานะคะ ของพ่อโจยมนินในขณะนี้นะคะ ส่วนอีหลาของเรานะคะ ก็ไม่แผ่วเบาเหมือนพ่อเลยนะคะ พ่อลูกคู่บุญคู่นี้สุดยอดนะคะ อีหลาของเราก็ยังครองแชมป์อยู่ตลอดนะคะ สร้างผสมน้องฮักนะคะ เพลงใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะอายเอิ้นรานะคะอายเอิ้นราน้องยืนน้ำตาหลั่งอายเอิ้นสั่งน้องยืนน้ำตาไหลโอ้โห ยังดังระเบิดระเบ้อเช่นเคยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ในขณะนี้ วันนี้ครูชุกก็มาเม้ามอยให้กับบรรดา FC ของน้องอุ๋งอิ๋งให้ฟังนะคะ คืนนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องด้วยเมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้างอ๋อเมื่อคืนนี้สุดยอดมากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้อีหลาของเราเล่นอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ผู้คนก็อายะมากมายเลยนะคะ ตื่นตาตื่นใจเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ แล้วก็มีแฝดของเรานะคะ บอมแบมนะคะ อยู่ที่องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็เขาเรียกว่าบ้าน สองแฝดนี้แหละค่ะอยู่ที่ศรีสะเกษนะคะเขาเรียกว่าก็มีตำนานเล่าขานเช่นกันนะคะเขาเรียกว่าน้องฝาแฝดนะคะสองคนนี้นะคะก็ได้มาสมัครนะสมัครกับบอสโจนะคะคือเมื่อวานนี้ไปเล่นที่ศรีสะเกษและที่ตรงนี้แหละค่ะเป็นที่มาที่ไปของสองแฝดพี่น้องคู่นี้นะคะก็ได้ตอนนี้ก็ได้อยู่ในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกลับมาเล่นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะตรงที่น้องแฝดนะคะ มาสมัครตรงเวทีเมื่อวานนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษอันนี้ย้อนหลังนะคะแต่เมื่อคืนนี้นะคะก็ไปทำการแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะโอ้โหนะคะสุดยอดสุดยอดมากเลยนะคะผู้คนก็ให้การต้อนรับเต็มเวทีไปหมดเลยนะคะอีหลาของเราก็สวยสวยนะคะมาในชุดโอ้โหสวยมากเลยนะคะไม่ว่าน้องจะแต่งชุดอะไรก็สวยเมื่อคืนนี้มาในชุดสีม่วงนะคะสีม่วงหวานแหววสีม่วงโอ้โหประทับใจมากนะคะแม้กระทั่งรองเท้าก็ยังสีม่วงชุดก็สีม่วงนะคะได้ข่าวมาว่า ผู้จัดการของเราคือครูหมอนอิงนะคะเคยพูดไว้ว่าน้องชอบสีม่วงนะคะชุดนี้ล่ะค่ะน้องชอบแล้วก็น้องรักนะคะสวยมากๆนะคะไม่ว่าน้องจะแต่งชุดอะไรก็ดูมีเสน่ห์มีราศีมีออร่านะคะคนจะสวยเขาบอกว่าเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานโอ้โหสวยมากๆนะคะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะคะทำการแสดงเมื่อคืนนี้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้ววันนี้ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอีหลาของเราด้วยนะคะโอ้โหไม่ว่าจะแต่งตัวอะไรก็สวยๆทั้งนั้นนะคะเพลงของน้องไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรออกมาก็สวยหน้าเวทีนะคะก็เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วน้องเนี่ย ปกตินะคะก็จะให้ร้องเพลงนะคะไม่กี่เพลงนะคะก็ประมาณ 5-6 เพลงนะคะต่อคืนนะคะแต่น้องอยากเล่นเป็นนางธิดาน้อยนะคะ นางเอกของเรานางเอกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยากเล่นนะคะอยากเล่นเขาเรียกว่าเล่นอะไรเล่นหมอรามเล่นเต้ยลาภาษาอีสานนะคะก็บอกว่าเล่นเต้ยลารอบดึกนะคะประมาณจะสมมติว่าร้องเพลงก็จบแล้วเนี่ยค่ะร้องเพลงของนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นเวทีร้องจบแล้วใช่ไหมคะประมาณช่วงดึกๆเนี่ย เขาก็จะทำการแสดงเต้ยลากันยันสว่าง และน้องอุ๋งอิงของเรานะคะชอบเล่นมากๆเลยค่ะเต้ยลานะคะไปขอนะคะไปขอกับครูปอครูปอจัดคิวให้หน่อยอยากเล่นเต้ยลานะคะครูปอก็ได้เลยจัดให้เต็มที่ก็ได้เล่นเรื่องจำปาสี่ต้นนะคะจำปาสี่ต้นเล่นเป็นพัทธิดาโอ้โหสวยมากและน่ารักน่ารักนะคะ โอ้โหในขณะที่เล่นแล้วน้องเขาก็ร้องเกริ่นออกมานะคะ เกริ่นออกมาโอ้โหสุดยอดมาก เสียงสะกดมนต์ขลัง เสียงสะกดมนต์ดู ในธิดาน้อยธิดาน้อยในเรื่องจำปาสีต้น น้องเล่นได้เก่งมากเลยนะคะ แล้วเวลาถึงตอนที่เต้ยลาร้องเพลงนะคะ น้องก็ร้องได้สุดความสามารถและประทับใจมากๆเลยนะคะ เล่นเป็นอะไรเล่นเป็นนางเอกหรือธิดาน้อย เทพธิดาน้อยนะคะ ของจำปาสีต้น แต่ละคืนเขาก็จะหมุนเวียนกันนะคะ แล้วแต่เขาจะเล่นนะคะ บางครั้งก็จะเล่นรจนาบ้างนะคะ แล้วแต่สถานที่และที่เหมาะสมว่าจะเล่นเรื่องอะไรกัน เพราะทางภาคอีสานเนี่ยถ้าเขาจะเล่นเต้ยลากันนะคะ เขาจะเล่นกันยันเช้าเลยนะคะ ถึง6โมงเช้าเลยค่ะในการเล่นนะคะครูชูก็บอกว่าดูไปครูชูก็ขำกับน้องไปน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งของเราเนี่ยค่ะ ในขณะที่เล่นเต้ยลานะคะ โอ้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 จะหมดเวลาอีกแล้วโอ้โหไวมากเลยนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เรามาส่งกำลังแรงใจให้กับอีหลาน้อยของเรากันดีกว่านะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับบอสโจด้วยนะคะ ฮักน้องสองเมาเป็นบทเพลงพิเศษรำลึกเขาเรียกว่ารำลึกเชิดชูอาจารย์นะคะครูบาอาจารย์ และเขาเรียกว่าคนร้องคือคุณแดงจิตรกรนะคะ ฝากผลงานเพลงล่าสุดนะคะของบอสโจยมนินทร์ด้วย ไปกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ไปฟังเพลงเพราะๆนะคะ จากบอสโจยมนินทร์นะคะคือว่าคุณชูจะรีบไปแล้วค่ะ จะรีบไปดูน้องแล้วนะคะ คืนนี้ไปปูเสือปูสาดแล้วค่ะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ